เลยเป็นห้าห้าห้า
สรุปแล้วตัวเลขคุณแม่ก็คือห้าห้าห้ามันบ่แม่
เนาะ เนาะค่ะก็รอเบิ่งวันที่ยี่สิบห้าอีกเนาะ
ห้าห้า
อันนี้ก็คือความฝันของมื้อนี้แล้วก็มาเห็น
สองห้าห้าสอง
นี่นะ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องคนกับสร้างทุกท่านนะครับผมมื้อนี้เฮาอยู่ที่วัดอ.นิรนามนะครับผมนะครับมื้อนี้ก็แม่ทุ่มก็เดินทางมานะครับแล้วก็มาเล่าความฝันนะครับผมความฝันของแม่ทุ่มนี่ฝันแบบใดจังใดนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับผมรับชมรับฟังไปพร้อมกันได้นะครับผมนะครับขอบคุณคลิปจากช่องมนทการพารวยนะครับผมอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อนะครับพี่น้องครับผมไปเอาไปรับไปชมไปฟังกันนะครับแม่ทุ่มเพิ่นฝันความฝันเพิ่นไปแบบใดนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อนะครับท่านผู้ชมนะครับผมไปไปรับไปฟังไปชมพร้อมๆกันเลยครับผมถ้าชอบก็แชร์นะครับผมนะครับ
หาเพิ่นอยู่บ้านไปคุ้มเพิ่นซื้อเลขว่าซั่นว่าว่าปู่คุ้มเพิ่นซื้อเลขหนึ่งเจ็ดหกเพิ่นเลยมาซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่นี่ล่ะบักกำบักงามมือหนึ่งพุ่นล่ะเพิ่นซื้อกลับไปกลับมาแต่งวดก่อนนี่เพิ่นก็ฝันว่าปู่ไปบอกเพิ่นซื้อแต่ก็บ่ได้สอว่าตัวใดเพราะว่ามันฟ้าวเพิ่นก็ฟ้าวจั่งซี้นะเพิ่นมากับลูกน้อยเพิ่นขี่สามล้อมาเพิ่นนั่นว่าเพิ่นปู่ไปคุ้มเพิ่นฝันเออไปคุ้มเพิ่นซื้อลอตเตอรี่เพิ่นก็เลยถูกลอตเตอรี่แต่ว่าวันที่ยี่สิบห้ายังถามเพิ่นว่าเพิ่นได้รางวัลใด
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าอั่นที่แน่ๆนั่นก็คือเพิ่นได้ต่องวดแล้วได้ต่องวดนี่ก็คือเป็นหนึ่งเจ็ดหก
หนึ่งเจ็ดหก
จ้า
ค่ะ
แต่ว่าหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันหนึ่งกับเจ็ดก็เป็นตัวเดียวกันเฮาก็คิดเอา
ค่ะ
อ่านั่นล่ะเพราะว่าเพิ่นฝันมาจั่งซั้นเพิ่นเว้าสู่ฟังเป็นจริงเป็นจังเลยเดะเพิ่นเห็นเพิ่นแล่นมาไหว้มากอดเพิ่นว่าเจ้าไปเรือนว่าซั้นว่า
อืม อืม
ไปกับปู่ว่าซั้นอ้าไปจั่งใดน้ออีกน้อวะแสดงว่าเพิ่นยืมร่างเราไปหั้นล่ะคันแม่นก็ได้เพิ่น
ค่ะ ไปบอกเลขไป
ไป
ไปคุ้มซื้อ
หาบอก สายบุญเขาเจ้าคุ้มซื้อ
คุ้มซื้อพู้นเดะเดี๋ยวนี้
คุ้มเอาดิงวดก่อนนี่ก็คุ้มเขาเจ้าเอาเขาเจ้าว่าคุ้มข้อยซื้อเลยดิเก้ว่าซั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ข้อยก็เลยได้ลอตเตอรี่ว่าซั้นแต่ว่าก็บ่ถามเพิ่นว่าเพิ่นได้ตัวใดก็บ่ได้เออได้รางวัลหยังก็บ่ถามเพิ่นดอกแต่เพิ่น
อืม
ค่ะ
ขี่สามล้อมากับลูกเพิ่นแต่อั่นบัดทีนี้ก็มื้อนี้น่ะเพิ่นเลยเว้าสู่ฟังว่าเพิ่นนั่นว่าปู่น่ะคุ้มซื้อหนึ่งเจ็ดหกว่าซั้นว่าอันนี้คือความฝันของเพิ่นเนาะบ่แม่นของเราเอากันผู้ใดเชื่อเพิ่นก็จัดนำเพิ่นผู้ใดบ่เชื่อก็ผ่านไปรอวันที่พู้นละวันที่ยี่สิบห้าอันวันที่ยี่สิบห้าคันตาดีก็ได้ไวตา
อืม ค่ะ
บ่ดีก็เบิ่งนำกล้องนำแอดเขาเจ้า เพราะว่าเขาเจ้าก็สิจ้องหม้องหั้นหม้องนี้ให้เบิ่งเท่านั้นล่ะเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าตามความฝันของพระอาจารย์เพิ่นฝันว่าเพิ่นโปรยทานลงมาผู้เอาก็เอาผู้บ่เอาก็เอาแม่นบ่ล่ะที่ว่าฝันว่านางฟ้ามาสี่ทิศน่ะ
ค่ะ อืม
มาซื่อๆบ่มาเพิ่นมาแล้วเพิ่นโปรยทานลงมาน่ะผู้เดมือกำเอาก็กำผู้ยืนเบิ่งซื่อๆก็ยืนเบิ่งจั่งซี้นะ
ทั้งผู้ได้ ทั้งผู้ได้ผู้บ่ได้ติ
แม่นจ้ะอันนี้เฮาก็
เอาหมวกตรง
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
<laughs> แม่
คุณยายแล้วว่าเอาหมวกตรง
เจ้าคือเพิ่นคือพาเจ้าพายของมาอยู่เจ้าคือเสี่ยวหมวกของ
คุณแม่เสียวหมวก
คุณแม่เราฝันดีดีดี
เต็มเลยเด้ อยู่ในของเต็มเลยดิ
เว้าความฝันสู่หมู่เพิ่นฟังแหน่คุณแม่ฝันเมื่อคืนเนี่ย
อ๋อ
เอาฝัน
แม่ฝันฝัน
ฮะ
เจจูกับฝันคุณแม่ทุ่มกับฝัน
จั่งใดอั่นแชร์ความฝันกันดู
คุณแม่
เอา
เนาะพี่น้อง
คุณแม่
ทุ่มกับฝัน
ฝันอีกบ่
ค่ะ
อ่า
เอาฝันกับฝันฝันว่าอั่นว่าแล้ว
เรายังมีแต่เริ่มฝันเด้พี่น้อง
สองฝันเด้ออยู่นี่
คุณแม่ทุ่มเราฝัน
อยู่นี่มีสองฝันนะครับ
ฝันว่าอั่นฝันว่ามีผู้หญิงฝันว่ามีผู้หญิงไปนั่งนั่งขวมแม่นบ่ไปนั่งขวมโอ้ฝันว่ามีผู้ถามว่าเป็นหยังคือบ่ไปวัดซั่นดอกอันก่อนน่ะ
อืม ค่ะ
เป็นหยังคือบ่คือบ่ไปวัดก็เลยว่าอั่นปวดหัวว่าซั่นปวดหัวไปบ่ได้เพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นเลยบอกว่าคือบ่ไปหาหมอผู้ชายผู้นั้นถามว่าคือบ่ไปหาหมอ
จ้า
บัดนี้คือจั่งมีหมอมาโลดล่ะบัดนี้คือมีหมอนี่ล่ะแต่ว่าหมอเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ได้ใส่อันนี้เนาะมีตั้งแต่เพิ่นเกาผมขึ้นแล้วก็เอากิ๊บติดกึบไว้ซื่อซื่อเพิ่นมานั่งนั่งขวมหั้นนะนั่งขวมแม่แหม
ค่ะ อืม
บัดนี้แล้วเอามือมากดคอ
ค่ะ
อั่นบัดนี้เพิ่นเลยว่าอั่นเสียงผู้ชายผู้นั้นว่าเป็นหยังคือบ่กินยาก็เลยว่ากินบ่ได้มันเจ็บคอ
อืม
เพิ่นก็เลยว่าเอากินบ่ได้ไปไปวัดสิเอาน้ำมนต์ให้กินเพิ่นว่าจั่งซี้เอาน้ำมนต์ให้กิน
อืม ค่ะ
อันได้ยินเพิ่นว่าไปวัดไปวัดนี่ก็เลยเมินตาขึ้นเมินตาขึ้นแล้วก็เลยเห็นว่าไผเป็นไผ
ค่ะ
แบกกด
อืม
พายย่ามบาตรพระอาจารย์ว่าย่ามบาตร
ค่ะ
ของใหญ่ห้อยอยู่ศอกเอามานำ
อืม
ไพ่ของพร้อมบ่แม่
ของพร้อม
อืม
อืมเทิงเทิงยามเทิงบาทเทิงของ
แม่น
โอ้สามอย่าง
เอามาพร้อม
ใหญ่บ้านกับท่านหัน
<laughs> บานนี้แต่ว่าอั่นอยู่ในฝันนี่แต่ว่าเพิ่นเอาผ้าเคียนหัวคือคนสิเดินทางไกลตากแดดแม่นบ่
ค่ะ
เอาผ้าเคียนหัว บาดนี้เพิ่นว่าไปไปวัดเสียวน้ำมนต์ให้กินจั่งซั้นก็เลยเมินตาขึ้นบ่ก็เลยเห็นจั่งซั้นแม่นบ่แต่ว่าหน้านั่นผู้นี้บาดนี้
อืม
เป็นนา
ยิ้มใส่พร้อม
เป็นนาพระอาจารย์
เป็นนา
หน้าพระอาจารย์
อาจารย์
บอกให้เลาฟังแล้วว่าคือบ่ถามเออเลาว่าคือบ่ถามเลขนำแหน่เลาว่าจั่งซั้น
นิรนาม อืม
อั่นบาดนี้ก็เมินตาขึ้นก็เลยเห็นเป็นผู้นี้เลาก็เลยยิ้มใส่พร้อม
ค่ะ
บัดนี้เลาก็เลยว่าอั่นชั้นอยู่อยู่เดี๋ยวนี้ชั้นห้าเด้อที่ที่ที่แม่อยู่อั่นที่ที่สิกินยาอยู่กับหมอน่ะ
ค่ะ
อั่นเพิ่นก็ยืนอยู่เทิงหั้นแล้วเพิ่นว่าหม้องอยู่นี่ชั้นห้าเด้อเลาว่าจั่งซี้บัดนี้แม่ก็เลยเหลียวเบิ่งแล้วบ่ว่าชั้นห้านี่นับห้องแล้วบัดนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาห้าห้องคือกันบัดนี้
อ่า
อืม
ห้าห้า
ยิ้มมุยมุยอีกแล้ว
ยิ้มอีกแล้วคุณยาย
เอ้อมันหยังนอกบ้านนี่นักเฉลยเถอะ
ก็เลยนับก็เลยนับว่าเออมีห้าห้องพระอาจารย์เพิ่นว่าชั้นห้าเด้อนี่ว่าซั้นเพิ่นว่า
ค่ะ อืม
อั่นหูเพิ่นบ่ไปว่าชั้นห้านำเพิ่นล่ะคิดแต่ว่าชั้นห้าแต่ว่าเพิ่นไปนับห้องบาดนี้มันเพิ่นห้าห้องบัดนี้
อืม อืม
นั่นล่ะ
คุณแม่ว่าจังใดบัดนี้
ห้าคือกันกับเพิ่นบอกสั้นห้าคุณแม่แปลว่าจังไดแปลให้ฟังแหน่บาดนี่
จักแหล้ว เดี๋ยว
จับคู่ตีให้ฟังนำแหน่
วันที่ยี่สิบห้าจั่งค่อยเว้า
เอา
แน่
เอาเว้าโลด
บอกไว้อีก
อ๋อ
คือบ่เว้าก่อนเพิ่น
วันที่ยี่สิบห้าเตรียมมันยากกันเด่น
เป็นจังสั้นเนาะบาดนี่
อืม
คุณแม่นะ
หามันยากบ่
เออคนหลายเนาะมันยากเด้
ถ้าฟังอยู่เอามื้อนี้ล่ะ
มันสิเป่าอยู่บ่หึ
ว่าอย่างนั้นก็บ่แน่แล้วจ้า
โอ้ยบ่แน่ละแม่เอ้ย
แม่นบ่
ปอสองสอง
ค่ะ
ของบ่มีหากเนาะ
แล้วก็ปอห้าห้าก็ได้
มันบ่มีคนรู้เฮาแค่เว้าความฝัน
โห อั่นมักอยู่นั่นแหล้วล่ะห่ามันบ่แม่นก็ผ่านเนาะ
ค่ะ
จ้า
อันนี้แนวทางเนาะแม่นบ่
มันเท่านั้นตัวแนวทางเนาะ
ค่ะ
ถ้าบ่มักก็ผ่าน
แนวทาง
เออ
จ้า
อั่นเรือนหลังนั้นก็มันก็มันก็เป็นเรือนสูงเนาะเพิ่นว่าชั้นห้าเนาะชั้นห้านี่ก็มันก็สิบ่แม่ก็ไปนับเบิ่งมันก็มีห้าห้องมันก็สิบ่ห้าห้าบ่ซั้น
นาน
ค่ะ ห้าห้า
ฟังเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ห้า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 ยี่สิบห้าจังซี่ก็ได้ห้าห้าห้า
ห้าห้ายี่สิบห้า
ครับ
เออ
ห้าห้านะคะ
วันที่ยี่สิบห้าจังเอานะ
ครับนั่น
แม่แล้วก็บอกว่ายี่สิบห้า
น่ะ
เออฟัง
เออ
ก็เป็นหยัง
เอาเด้อพี่น้องเอ้ย
บัดนี้อั่น ย่างเข้าไปที่แรกแม่นบ่ตามันไปต้องเลาอยู่หั้นก็เว้าให้เลาฟังอยู่หม้องหั้นเว้าให้เลาฟังอยู่อั่นเลาว่าเห็นบ่ล่ะเข้ามาเห็นบ่ซั้นเห็นอยู่ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะเห็นอยู่แต่ว่าหั้นเห็นตัวเดียวบัดนี้อั่นเข้ามานี่เลาเลยว่าแม่เดี๋ยวหาแต่เลขบ่ว่าซั้นมันบ่ได้เหลียวหาเดะเข้าไปมันต้องตาโลดเนาะ
อยู่ไสค่ะ เห็นแล้วบ่ อืม
เลาก็ว่าเลาเห็นคือกัน
ตัวใดล่ะคุณแม่
เห็นหยังล่ะแม่
เลาก็เห็นเลขนั้นคือกัน
เลขใด
เลาบ่บอกว่าเลขใด
คุณแม่เห็นเลขใดบ่
แม่แม่
เลขห้านี่
นั่น
นาน
เข้าทางแล้วบัดทีนี้
แต่ว่าอาจารย์เราบ่บอกว่าเราเห็นหยัง
เลาบ่บอกเลาบ่บอก
แต่คุณแม่เห็นเลขห้าเห็นตัวเดียวบ่แม่
เห็นเลขห้า เห็นตัวเดียว
เอาก็มาใส่กับความฝันก็ห้าห้าคือว่าหั่นล่ะ
หาสามตัวเลยบ่
อืม
ห้าห้าห้านี่แหละ
ค่ะ
อืม
เนาะ
พู้นแหล้วปานนกน้อยอุไรพร
บ้านเลขที่ห้าห้าห้า
บ้านเลขที่ห้าเลยเนาะแม่
โลดแหล้ว
ของแท้เลยเนาะแม่เนาะ
เออ
ผู้ใดมักกะจัดผู้ใดคัดก็ผ่านนั่นล่ะ
อืม
เท่านั้นแล้ว
เพราะว่าก็เป็นความฝันเว้า
พี่น้องเอ้ย
ความฝัน
สู่ฟังเนาะค่ะ
อืมความฝัน
แช่แช่ความฝันสู่กันฟังแนวทางจ้ะ
แนวทางแนวทางนะคะ
อันจั่งว่าหมู่เพิ่นว่า อั่น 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 เพิ่นมีน้ำมนต์อยู่บ่พระอาจารย์ซั้น คือไปได้น้ำมนต์นำเพิ่นว่าซั้น
นี่แม่เราก็ฝันว่าเพิ่นไปเอิ้นมาน้ำมนต์ก็ได้
เอ้า ก็เพิ่นเอิ้นมาเอาเนาะ
เตี้ย
อือ
อืม
อืมก็ได้
ไปไปวัด
ก็เลยได้มามื้อนี่
ก็เลยได้มาสิมาเอาน้ำมนต์ไปกิน
ก็เลยเป็นความโชคดีของลูกของหลานมาพ้อคุณแม่อยู่วัด
เพิ่นเอิ้นมาเอาเนาะ
อืมเพิ่นไปเอิ้นมา
ไป
เพิ่นไปเอิ้นมาเอาน้ำมนต์บ่แม่
เอาติ
เอิ้นมาเอาน้ำมนต์
อืมอยู่ในฝัน
ว่า อั่นปวดหัวแล้วก็เจ็บคอ ไปไปวัดไปเอาน้ำมนต์มากินว่าซั้นสิเอาน้ำมนต์ให้เพิ่นว่า อันตั้งแต่มื้อเช้านี่จักมันเฮ็ดอิหยังเนาะเหี่ยย้อยสะสะสะอยู่ สะ
อืม
สะ
ม่วนก่อน
สะเม็นขึ้น
มันสิโดนพวก
มาฮอดมิดซีรี
ค่ะ แต่คุณแม่นี่ฝันว่าเพิ่นไปเอิ้นมาวัด ให้ไปเอายามากิน
เอาน้ำมนต์
ให้ไปเอาน้ำมนต์มากิน เพราะว่าคุณแม่ว่าเจ็บคอ
อืม เจ็บคอปวดหัว
ปวดหัว
อืม
เพิ่นก็ก็เลยเป็นเสียงผู้ชายไปบอกให้มาวัดมาเอาน้ำมนต์อยู่วัด
เป็นผู้ชาย อืม
แล้วบัดนี้ในความฝันคุณแม่น่ะ เป็นเป็นเมื่อนตาขึ้นเป็น
มื่นตาขึ้น มื่นตาขึ้นก็เป็นรูปมันเป็นคล้ายๆว่าปู่ชีปะขาว
ค่ะ
เพิ่นแบกอันแบกแบกกลดเนาะแม่นบ่เออแบกกลดแต่แต่ว่าอั่นหัวเพิ่นนี่เอาผ้าเคียงคล้ายๆว่าคนสิเดินทางไกล
ค่ะ ค่ะ
เออสิเดินทางไกลตากแดดตากลมไปแม่นบ่อยู่บ้านนี่คือคือคือยามนี่ยามยามยามนี่จักยามหยังอุ้งปุ้งอยู่แต่ว่าอยู่ห้อยอยู่ศอกนี่คือหอกของนี่
ของ
ของยาวฮอดหัวเข่าพู้น
อืม
ของใหญ่เออดีอั่นพอดีเห็นหน้าเพิ่นแล้วแม่นบ่พอดีเห็นหน้าเพิ่นแล้วเมินตาขึ้นเห็นหน้าเพิ่นแล้วว่าเพิ่นอยู่ลักษณะใดบัดนี้เหลียวเบิ่งหน้าเพิ่นนี่แม่นพระอาจารย์
ค่ะ จ้า
เป็นพระอาจารย์นี่ก็
เบื้องหน้าชัดๆเป็นหน้าพระอาจารย์
หน้าพระอาจารย์แล้วแล้วเพิ่นก็ยิ้มเพิ่นเพิ่นก็ยิ้มใส่แม่บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่า
เป็น ค่ะ
อันหม้องอยู่อยู่เดี๋ยวนี้นี่คือเป็นเป็นตึกนี่ตึกอยู่ชั้นห้าเด้อเลาว่าจั่งซี้อยู่ชั้นห้าว่าซั้นเลาว่าพอเลาว่าชั้นห้าแล้วแม่ก็เลยเอามือไปนับห้องเบิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้ามันก็เป็นห้าห้องบัดนี้
จ้า อ๋อในในฝันพระอาจารย์เพิ่นบอกว่าเ
สรุป
อยู่ชั้นห้าเพิ่น
ฮ็ดอยู่ชั้นห้าแต่คุณแม่เพิ่นเป็น
ไปนับห้อง
นับ ห้องห้าห้อง
ไปห้าห้อง
และเข้ามาไหว้เพิ่นก็ไปเห็นเลขห้า
แม่น
อยู่เห็นอยู่หม้องใดเว้าให้ฟังได้บ่ค่ะอยู่ทางในหม้องเพิ่นนั่งเลยบ่
อยู่ข้างๆเพิ่นนั่นล่ะ
อยู่ข้างๆเพิ่นเห็นเลขห้าก็เลยเป็นห้าห้าห้า
เห็น
สรุปแล้วตัวเลขคุณแม่คือห้าห้าห้ามันบ่แม่
เนาะ เนาะค่ะก็รอเบิ่งวันที่ยี่สิบห้าอีกเนาะ
แม่น
ห้าห้า
อันนี้ก็คือความฝันของมื้อนี้แล้วก็มาเห็น
สองห้าห้าสอง
นี่นะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณคุณยายทุ่มนะคะ ที่เล่าความฝันให้ฟังเนาะค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรับฟังอยู่กะใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะผิดถูกกะอย่าว่าให้กันเด้อค่ะ ถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่าน ถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยเก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และทุกๆครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง